พ่อปู่ฤาษีนะครับสมพิษ
ครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ
ไม่เจอกันนานแล้วก็อีกท่านหนึ่งครับที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ใช่ไหมฮะปู่สมพิษเหมือนกันนะครับเรียกกันง่ายๆนี่แหละเนาะ
อาจารย์หมู ใช่ครับ ครับ ถัดมา
นะครับ ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยนะฮะผมได้ข่าวว่า ปู่สมพิษเนี่ยไปค้นหาแร่เหล็กไหล นะครับไอ้ได้มายังไงหรือไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันที่หลังเอาตรงข้างหน้านี้ก่อนท่านผู้ชม ตรงข้างหน้าที่เราทำแล้วดูให้เห็นเนี่ยว่ามีอิทธิฤทธิ์อะไรอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์อะไรที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับแล้วจะลองได้ยังไงว่าขลังขนาดนั้นขลังขนาดนี้นะฮะใน YouTube เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วอาจารย์ดังๆตามวัดต่างๆก็ออกกันเกิดกาดไปหมดนะครับผู้ชมผมก็เคยไปลองหลายวัดนะฮะลองปฏิหารพวกนี้ทุกระแบบทุกระบบเหมือนกันผมจะลองทุกระบบนะครับตอนนี้แต่ของปู่สมพิษเนี่ยเรียกปู่สมพิษนี่นะฮะที่อยู่นั่นในกระทะเดือดใช่ไหมฮะฉายาเนาะกระทะเดือดนะครับต้มร้อนๆนั่งเป็นสองชั่วโมงแล้วใครไม่ร้อนก็ลองมานั่งเอง นะครับผมพิสูจน์มาตั้งแต่สมัยเป็นสิบกว่าปีนู้นละ
ครับครับครับ
นะครับก็ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านมี <coughs> แร่เหล็กไหล เหล็กไหลจะพิสูจน์ได้ยังไงเดี๋ยวเราขั้นแรกเลยอย่างวัดอื่นพิสูจน์กันเนี่ยฮะเราไม่ต้องบอกวัดไหนแล้วครับเห็นหน้าผมรู้จักนะคนดูเป็นล้านนะครับเขาพิสูจน์ใช้ไฟลนใช้ไฟแช็กลนนะครับลนผมนี่แหละนะครับลน มันไม่ร้อนนะ ด้วยความศรัทธามันไม่ร้อนจริงๆนะไม่ได้เชียร์ไม่ได้ที่เราอยากรู้เราเลยให้เขาลองแล้วมันไม่ร้อนอย่างที่ว่าเขาก็บอกเขามีเหล็กไหลคราวนี้หลวงปู่สมพิษหรือปู่สมพิษเราเนี่ยก็บอกว่ามีเหล็กไหลเหมือนกันเขาก็บอกว่าเนี่ยตามนี้แล้วลนไม่ร้อนเหมือนกันท่านผู้ชมนะฮะ ผมก็ไม่เคยลองกับท่านเหมือนกันนะฮะไม่เชื่อเราไม่ลบหลู่แต่ว่าเราก็ต้องลองนะขอลองว่าเอ่อไม่เป็นไรอย่างที่หลายๆวัดทำนะครับแค่เราแค่ขี้บุหรี่หรือขี้ธูปลงใส่พื้นเราเหยียบหรือโดนแค่แขนหรือน้ำตาเทียนเนี่ยนะฮะก็เออแล้วอะแล้วใช่ไหมอันนี้มันลนนะท่านผู้ชม ร้อนต้องบอกว่าร้อนนะฮะท่านผู้ชมจะได้เอาไปบูชาเอาเป็นวัตถุมงคลจะแก้โรคต่างๆเหล็กไหลนี่มีความสามารถนะฮะมีความสามารถพิเศษว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะความสามารถของท่านเราไม่รู้หรอกครับเป็นเรื่องของภายในของท่านแต่ถามว่าที่ใครมีรู้จักคำว่าเหล็กไหลไม่ใช่เหล็กไหลหัวลำโพงนะเออไหลไปไหลมาไปจากภาคใต้ภาคเหนือไม่ใช่อย่างนั้นนะมันไหลเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็น ทรัพยากรของชาติ คือเป็นหินแล้วก็มีแร่ธาตุต่างอยู่บางส่วนเดี๋ยวพี่สุเขาบอกว่ากลัวเอาเอาแม่เหล็กดูดได้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่เรียกอยู่นั่นเลย
อันนี้แม่เหล็กนะผู้ชมนะผู้ชมจะเห็นอยู่นะอันนี้อันนี้แม่เหล็กนะเนี่ย เนี่ยถ้าถ้าไม่มีแม่เหล็กเนี่ยจะจะไม่ดูดขึ้น เนี่ยนะครับนี่ไอ้แม่เหล็กเราพิสูจน์ก่อนหินก้อนอันนี้เป็นแม่เหล็กอันนี้เป็นหินนะครับอันนี้หนึ่งก้อนผ่านผ่านไปแล้วลองก้อนนี้ดูที่ว่าดูดทุกก้อนไหมอ่าดูดเหมือนกันเนี่ยดูดทุกก้อนแต่ว่ามันมีพลังดูดน้อยดูดมากนะเมื่อกี้อันนี้ดูดน้อยอันนู้นดูดเยอะนะ นะฮะนี่ก็ดิ้นไปดิ้นมาเหมือนกันอันนี้ก็จะดูดเหมือนกันนะครับดูดเหมือนกัน
อันนี้เหล็กไหลตับครับอันนี้เหล็กไหลตับ
อันนี้เราทดสอบ นี่เลยไหลฮะนี่ไหลตับ
เหล็กไหลตับ
เดี๋ยวอันนี้แรงนะฮะเนี่ยอันนี้แรงนะเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเลยฮะเนี่ยสังเกตว่าแรงยังไงท่านผู้ชมเห็นไหมเขาแรงอันนี้เล็กสุดนะแรงกว่าทุกอันเออนะครับเล็กสุดแรงทุกอันหรือเป็นแร่ธาตุอยู่ที่นี้หรือเป็นเหล็กไหลอยู่นี้เยอะนะมีความแรงขนาดนั้น นะ อันอื่นๆก็คงจะแบ่งเบาหรือเบาหรือมากนี่ผมไม่ไม่ทราบนะหรือต้องต้องแต้มทุกอันเราไม่รู้อันนั้นเดี๋ยวเราจะต้องขอขออนุญาตพิสูจน์เลยด้วยด้วยไฟแช็กที่ผมไปพิสูจน์จากวัดอื่นๆมานะเอาไฟแช็กก่อนเออขั้นตอนนี้ก็พิสูจน์ไฟแช็กแล้วจะทำยังไงฮะปู่
พัฒนาถึงพุทธคุณเหล็กไหล
อ๋อขอขอพุทธคุณใช่ไหมครับ
เหล็กไหลนี่ ครับพุทธคุณเพราะเหล็กไหลนี่มันมาจากบ่อแร่บ่อธาตุจากถ้ำและภูเขาที่มีอารักขเทวาปกปักรักษาอยู่ครับ และเป็นสิ่งที่ซับพลังงานไว้ในจักรวาลไว้เมื่อเป็นล้านล้านปีเป็นพันล้านปีเป็นซับซับพลังงานรังสีของธรรมชาติอยู่ในนี้ครับเราก็เอาพลังงานที่มีอยู่ในนี้มาใช้มาประชาร์จพลังเข้าในตัวเราคุ้มครองปกปักรักษาเรา
อือฮึ ฮะ อืม เหมือนเหมือนการไหว้พระเหมือนกันการไหว้พระพุทธเจ้าหรือไหว้พระทำสวดมนต์หรือไหว้พระทำบุญบ้านก็ต้องนั่งนะโมก่อน
อ่า ครับครับ
ใช่ไหมครับตั้งนะโมนะก่อนแล้วทุกครั้งไปนี่ก็เหมือนกันการใช้วัตถุมงคลต่างๆเนี่ยเราก็ต้องอธิษฐานจิตหรือขออนุญาตหรือจะออกจากบ้านเหมือนเอาผ้าคล้องคอเขาตั้งนะโมก่อนใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวเราขอขอกันเลยนะขอขอขอท่านพิสูจน์แล้วก็ขอท่านที่พิสูจน์แล้วที่เป็นเป็น ว่าร้อนหรือไม่ร้อนแล้วแต่นะครับ ยานุภาพต่างๆเนี่ยถ้าใครจะบูชานะครับใช้บูชาก็มาบูชาได้ที่นี่นะฮะหรือติดต่อผมก็ได้นะครับติดที่นี่นะครับแล้วก็พุทธคุณต่างๆตรงนี้นะครับเราก็ เอาตามนั้นเลยนะครับตามถามบางคนเนี่ยถามเลยนะเฮ้ยราคาเท่าไหร่วะไม่ได้มากเนี่ยก้อนแล้วก็ว่าไปตามก้อนแล้วกันก้อนเล็กก็ถูกหน่อยก้อนใหญ่ก็แพงหน่อยก้อนใหญ่ใหญ่ๆก็ว่าไปตามนั้นนะปู่นะใช่ไหมฮะ
ครับครับ
นี่เรายังไม่มีราคาเรื่องราคาเราไม่ต้องคุยกัน
ครับ
เราคุยกันตรงนี้ก่อนว่าปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ยังไงเห็นอื่นๆใน YouTube เนี่ยเขาทำกันนะครับปู่เคยทำไหมเนี่ย
ครับอย่างนี้ไม่ยังไม่ค่อยได้เคยไม่เคยค่อยได้ทำ
เคยจะนั่งกระทะใช่ไหม
เคยได้นั่งกระทะครับซึ่ง
เคยนั่งกระทะเห็นอยู่ฮะ
อันนี้ถึงเพิ่งมาลองครับเพิ่งมาลอง
เพิ่งลอง
ที่ดับไฟรถนี่เพิ่งลอง
อ๋อเพิ่งลองใช่ไหมฮะอันนี้
ตาไว้ตาไว้ ตาไว้ เห็นไหมครับ เขาลืมค่อยๆลุกขึ้น ไปเรื่อย เข้ามาออกเลยนะ เดี๋ยวนะ ก้มก้มหน้าก้มหน้า ดูสิเข้าไหม
เข้าตาไหม เข้าเลย
ปกติถ้าปอกก็เป็นธรรมดาที่จะได้
ร้อง
ร้อง <laughs> ที่มีอานุภาพเหล็กไหลคุ้มครอง ครับ อ่า ครับครับนี่แหละอานุภาพของพุทธคุณเหล็กไหลให้แคล้วคลาดปลอดภัย เวลาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็นึกถึงเหล็กไหลถ้าไม่มีหมวกกันน็อกแมลงจะไม่เข้าตา ครับอันนี้ครับ จะแคล้วคลาดปลอดภัย
ลองว่า
ทำให้เราแคล้วคลาด
ตายฟอกตา
ครับ
มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยสิ
อันนี้อันนี้เป็นเป็นวิชาของเหล็กไหล ทำให้แคล้วคลาดครับ เออถ้าเรามีเหล็กไหลแล้วก็นึกถึงพุทธคุณที่เหล็กไหลไว้
ขออนุญาตทดสอบนะขอพลัง
ขอนะครับ ทดสอบ
นะนะ
ไม่ได้ลบหลู่ครูบาอาจารย์ไม่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวขอทดสอบ
คุณนะครับผู้ชมผู้ชม
ทดสอบอานุภาพ
อันนี้นะครับท่านผู้ชม นะฮะที่พอกำได้นะขออนุญาตทดสอบด้วยไฟแช็กนะครับไฟแช็กนี่นะฮะ แช็กก็จะติดไฟโอ้มันออกเบาหน่อยได้ไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
ต้องแรงๆต้องแรงๆ
นะ
เออเออ
ต้องแรงๆอ่า
เออนั่นแหละนี่
โอ้
ขนไหมเลย
โอ้
ลองเลยลอง
ผมว่าเบาเบาหน่อยก็ได้นะ ฮะ
ต้องแรงๆ
ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราลองดูไปด้วยกันนะครับว่าแร่เหล็กไหลเนี่ยพุทธคุณ ต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงตรงนี้ขออนุญาตนะ แร่ทุกแร่อยู่ที่นี่นะครับอนุญาตทดสอบให้ผู้ชมได้ชมเผื่อมีบารมีแล้วท่านที่จะบูชาเอาไปครอบครองนะฮะรายได้หรือมีค่าใช้จ่ายต่างๆเราจะไปสร้างวัดวาอารามนะครับ นะท่านผู้ชมนะ อยู่ห่างนะครับอยู่ห่างนะท่านผู้ชมนะฮะของจริงนะครับ
ครับ ลองเองเลยลองอันนี้ครับ ให้ลองเอง อ่าโอเคละดีละนี่คือพุทธคุณกับหลายรอบเป็นสิบรอบครับ เป็นไงวะเออพอคุณใช้ได้
ว่าได้อยู่ครับ
ใช้ได้อยู่อ่า
อ่ะลองนี่ ได้สามสิบสองรอเป็นสมเด็จอ่ะลองไฟ
สิบสอง เราไปสมเด็จเอาเอามวลสารพุทธคุณตรงนี้
เป็นสมเด็จ ใช่ใช่
ได้มีแร่พวกนี้หรอ
แร่พวกนี้มีหมดผสม เป็นมวลสารหล่อเป็นสมเด็จ
อืม นะฮะ
แล้วก็เป็น
เราเรียกว่าเราเราหลอมเหล็กไหลหล่อลงมาเป็นบล็อกเนี้ยนะพูดภาษาอย่างนี้นะเข้าใจนะ
ใช่ใช่
หลอมรวมกันหลอม
เหล็กไหลที่มีแล้วหลอมแล้วก็หล่อมา
หลอมมาเป็นไง
นะเข้าใจตรงกัน
มีนี่นี่มี
มีหลายอย่างมีหลายอย่างมีฤาษีมี
ฤาษีก็มี
เอามาหมดเลย
นี่ขุนแผนก็มีขุนแผนเหล็กไหล
จะได้ขังอะเอามาหมดเลย จะได้ขังนะครับ
สังกระจายก็มีนางพญาอันนี้ราหู
เอาพอแล้ว พอแล้วครับพอแล้ว ผู้ชมนี่นะฮะเต็มกำมือแล้วครับอันนี้ที่เขาทำทำมาเป็นรูปแบบนี้นะจะมีมวลสาร
หล่นได้หล่นแล้วแตกหล่นหล่นแล้วแตก
เหล็กไหลตรงนี้นะการหล่อหรือพุทธคุณตรงนี้ทำมานี่ค่อนข้างจะยากนะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับเขาบอกว่ามันแตกแล้วมันก็จะคุ้มเอ่อจะทำหรือผลิตแบบนี้ยากมากเลยระบบของไฟ
เป็นมีดก็มีเป็นมีดก็มี
ขอตรงนี้ก่อน นะครับที่เขาลองกันนะครับที่เขาลองตามวัดวารามต่างๆที่เขาลองกันเราก็ขอลองบ้างผู้ชมเช่าไปบูชาหรือไปลองก็ก็แล้วแต่ท่านนะที่ศรัทธาแล้วกันนะครับขออนุญาตนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ครับนี่ร้องเองนะครับเจ้าของร้องเองครับสาธุ ใช้ได้แต่ขนนี้ไหม้หมดแล้วครับขนนะ
ไฟที่มันร้อนอยู่แล้วแหละแต่ไฟเนี่ยพูดถึงไฟเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วแต่มันเหมือนเราไปจี้ไปเงี้ยมันก็จะไม่ร้อนนะ ก็ถือว่าเป็นพุทธคุณ
เป็นพุทธคุณเหล็กไหลอานุภาพ
นะเป็นพุทธคุณของเหล็กไหลนะครับอันนี้เราด้วยไฟแช็กอย่างนี้นะฮะเปิดอย่างแรงอย่างนี้เลย
อานุภาพของพุทธคุณ
อันนี้ดาบพักฟื้น
ไม่ต้องร้อง
ไม่เป็นไรละ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องละนะ
อะไรอะไร ใช้ได้ใช้ได้
อันเนี้ยผมได้ทดสอบเองลองเองนะฮะก็ถือว่าไม่ร้อนอย่างที่ว่าอันนี้ถ้าปู่บอกว่าปู่เนี่ยมีคาถามีอิทธิฤทธิ์เองเนี่ยทดลองให้เราหรือลนให้เราเนี่ยท่านก็จะดับพิษไฟหรือทำอะไรได้ตามโบราณที่เขาว่ากันนะผู้ชมอันนี้เราลองเองถ้าผู้ชมไม่ได้อยากจะได้ไว้บูชาหรือเป็นเจ้าของนะฮะร่วมสร้าง พุทธรูปหรือร่วมสร้างพระพุทธเจ้าร่วมสร้างวัดวารามต่างๆนะเพราะรายได้ถ้ามีเราจะไปไปสร้างตรงนั้นนะครับก็ติดต่อตรงนี้ได้นะครับท่านจะรับสิ่งไหนชิ้นไหนแบบไหนก้อนใหญ่ขนาดไหนนะราราคาไม่ต้องไปพูดถึงนะเราถือว่ามาร่วมบุญกันนะนะปู่เนาะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ว่าปู่บอกผมนี้ผมก็ว่าตรงนี้ถูกเนาะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปถ้าเราตรงนี้มีให้อยู่แล้วเดี๋ยวถามว่าได้มายังไง ได้มายังไงได้มาจากไหนนะฮะเดี๋ยวเราบอกได้แล้วบอกแล้วเราจะพาไปดูพื้นที่นะครับว่าเอามายังไงได้มายังไง นะฮะทำพิธียังไงบ้างนะครับเอามายังไงนะครับตรงนั้นเดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไปแล้วกันตรงนี้นะถ้าใครจะบูชาติดต่อได้นะครับหลวงปู่สมพิษนะฮะ จะปลุกเสกด้วยนะไม่ปลุกเสกก็ขังอยู่ในตัวอยู่แล้วตรงนี้นะฮะแร่ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่นะครับนะฮะ เดี๋ยวลองอันนี้อันนี้อันนี้ พลังนี่ไม่เท่ากันนะ
ไม่เท่าพลังไม่เท่ากัน
นะ ไม่เท่ากันจริงไหม
ไม่เท่า
อันนี้รู้สึกว่าร้อน
อืมใช้ได้
แต่แต่แต่
อ่าอันนี้ผมโดนเนี่ยรู้สึกว่าร้อนนะ
แต่ไม่เล็กดูดนะไม่เล็กดูดนะก้อนนี้
พลัง เห็นไหม
จะดูนะ
เออ
แต่นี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 ่พลังจะดี
พลังจะไม่เท่ากัน
นุ่มพลังจะเย็น
เออพลังแต่ละก้อนจะไม่เหมือนกันใช่ไหมโดยหลักศาสตร์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มีพลังอำนาจไม่เหมือนกันแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
อืม แต่ที่ไม่เหมือนกันด้วยหลวงปู่ว่าเอามาจากถ้ำไหนและจากที่ไหนที่มันที่ว่าว่าขลังแล้วว่าดีที่สุด
ที่ดีที่สุดที่เคยเอามาก็มีมีหลายแห่งเหมือนกัน ที่เคยที่ถ้ำที่อยู่คือถ้ำพระธรรมาสแต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่หายากแล้ว แล้วก็ลองลงมาก็มี มีที่เขาอึมครึมก็เคยไป ก็ก็ก็ใช้ได้อยู่ แต่ถ้ำพระธรรมาสเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ต้องอยู่เป็นต้องหาเป็นนะเนาะเพราะมีวิชาด้วย
แต่ว่า แต่ว่ามันหายาก
อันนี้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 มาจากไหนฮะ
อันนี้อันนี้นี่ที่ที่กึ่งไว้แล้วครับเนี่ย เอามาจากเขาอึ้งคึมแล้วนี่เขาอึ้งคึม
นี่เขารุ่มคึม
แรกเขาอึ้งคึม มาขัดเงางามสวยดีเอามามันสลับนั่งสมาธิฝึกสมาธิ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่อุ้งมือพอดี
นะครับอันนี้ก็อีกแบบหนึ่งอันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมอธิบายนิดนะอธิบายว่ามีอะไรบ้าง
อันนี้โบราณโบราณเขาเรียกว่าเหล็กไหลบาดตันจะเป็นอย่างนี้เองถ้าไปเจอที่ไหนตามถ้ำไหนมีลักษณะอย่างนี้คล้ายๆพระธาตุเป็นจุ่มเป็นเปาอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เป็นลักษณะอย่างนี้มีรอยเกลียวเกลียวเงี้ย
อืม
ก็เรียกเป็นคล้ายๆมีฝาเป็นฝา คือ โบราณเรียกว่าเหล็กไหลบาดตัน
มีแบบต่าง
ที่หายากเกิด
อันนี้อันนี้เป็นอันใหญ่
เป็นอันใหญ่นั่นเกิดขึ้นธรรมชาติเหมือนกัน
ครับอันนี้เป็นใหญ่นี่เป็นอันเล็กนะครับ
อันนี้งอกออกแล้ว
อ๋อนี่ก็จะเป็นอย่างนี้ปกติมันจะไม่เป็นนะอันนี้เขา
ครับงอกเงยขึ้นมา
เจริญในพุทธคุณ
อืมสวดมนต์ทุกวันเนาะสวดมนต์ท่านก็แบบ
อันนี้มีไว้สำหรับไว้นั่งสมาธิเรียกพลังธาตุ
นะ
เอ่อกระเสริมพลังให้กับชีวิตเรา
ดีฝ่าใช่ไหม
มี
อ๋อ
ป้องกันโรคภัยทำร่างกายแข็งแรงอยู่ยงคงกระพันเมตตามยมแล้วแต่จิตอะไรอธิษฐานเอานั่งสมาธิ หายใจลึกพุทโธพุทโธแล้วก็ได้
เฉพาะอันนี้เหรอเฉพาะรูปแบบ
ได้ได้ทุกอันทุกอันครับมีมี
แต่ทุกอันนะผมว่าแต่รูปแบบเขาแตกต่างกันอันนี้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 มันแปลกๆดีจังคน
ครับรูปแบบ อันนี้อันนี้เป็นแร่อีกที่หนึ่งครับนี่จะเป็นสีสีออกเงินเงินหน่อยหน่อย
อืม
ก็มีพุทธคุณทางด้านเมตตา
มันเป็นเงินนี้ทั้งหมดเลยเหรอข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
มัน เป็นอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้เลย เราเอามาผสมหล่อทำพระทำอะไรนะครับแร่ แร่
มีหลายอย่างมีหลายอย่างอันนี้อันนี้
อันนี้
อันนี้
ที่มันงอกมาครับที่มันงอกขึ้นมา ที่มันงอกขึ้นมาอันนี้ เหลือจากที่ผม มาป่นบดบดแล้วบดแล้วทำพระแล้วมันจะพอที่เขางอกขึ้นมาแล้วมันจะเหมือนแก้วมันใสมันมีหลายวัณณะบางทีก็คล้ายๆสีทับทิม สีเปลือกมังคุด สี
ของนี้พิเศษ
ท้องปลาไหล สีเขียวออกสีแดงก็มี
อืมคือหลายคือมีคือมีหลายอย่างใช่ไหม
หลายหลายหลายวัณณะหลายวัณณะ
มีหลายแบบและหลายอย่างใช่ไหม
หลายแบบ ครับบางคล้ายกับสีเงินก็มีบางดำเป็นนิลเลยก็มี ครับมีหลายอย่าง
โอ
แต่เราต้องค้นคว้าศึกษาดูแต่ละที่พื้นที่และแต่ละถ้ำแต่ละสถานที่มันจะแตกต่างกันไป
้ แตกต่างกัน
ครับ
อันนี้ก็อยู่ในถ้ำ
ในถ้ำในถ้ำครับในถ้ำ
ใช่ไหมฮะ
ในถ้ำมี ครับ แต่ว่าหายากหน่อย
หายาก
เพราะตอนนี้มีเกจิอาจารย์หลายๆท่านก็เข้าไป
แสวงหา
แสวงหากัน หาหาตั้งแต่โบราณนั่นแหละ แต่
แล้วมันอยู่ที่บุญไหมใครจะเจอไม่เจอเนี่ย
โบราณ ไม่เจอไม่เจออยู่ที่บุญบารมีที่จิตสื่อได้ไม่ได้แล้วแล้วเขาจะให้เราไม่ให้ที่เขาเปิดให้เขาก็ จะให้เรา ถ้าเขาปิดเขาไม่ยอมให้หาไงก็ไม่เจอ
หาไม่เจอนะ
หาไม่เจอ
ต้องขอต้องทำพิธีไหมถ้าไปอะนะ
ต้องขอครับ ไปแล้วก็ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำขออนุญาตแผ่เมตตาสัมผัสก่อน ถ้าเขาจะให้เขาก็ให้เลย
อ๋อ
ต้องแผ่เมตตาก่อนสวดมนต์
แล้วเกิดท่านผู้ชมว่าอยากจะดูว่าเอ้ยไปเอาตรงไหนหรือเป็นไงวิธีขั้นตอนต่างๆนี่เดี๋ยวเราให้เขาดูได้ใช่ไหม
บ้า ได้ได้ได้
นะถ้าเรามีเวลาเดี๋ยวเรามาเอาให้ดูนะไปถึงที่พาผู้ชมไปดู
ไม่เป็นไร นั่นอยู่ เดี๋ยวจะเดี๋ยวว่างๆจะพาไปดูที่มีเหล็กไหลเยอะๆในถ้ำที่เคยอยู่
อืม อืม
แต่นั้นแต่ผมก็ไม่กล้าเอามาหรอกผมก็พาไปดูได้
ดูได้
ใหญ่มากเลยก้อนใหญ่ๆเลยเต็มห้องนี่แหละ ใหญ่มากเลย
เขามีคนเฝ้าไหมตรงนั้นอ่ะ
มีมีมีคนเข้าไม่ถึง คนเข้าถึงอยู่แต่บางคนเอามาไม่ได้
ไม่กล้า
กล้ามา
ไม่กล้านะกลัวเจออันตรายไม่กล้า
ผมหลังไม่พิงนี่ผมยังไม่ค่อยจะกล้าเลย ผมต้องพูดแผ่นใหญ่เลย
โอ้เหรอ
เราก็ไปทัชชาร์จอธิษฐานเลย
เอาเราก็ขอแผ่นน้อยๆท่านมาไม่ได้
นอกจากเราเป็นรูปๆแล้วก็หลุดออกมาเงี้ยได้บางทีผมไปหาเก็บมาตามที่ร่วงๆหล่นมา
โอ้ โหอย่างนี้ได้ โอ้นะท่านผู้ชมนะมีโอกาสแล้วท่านผู้ชมที่ชมอยู่เอ้ยอยากจะเห็นของจริงนะไม่ใช่เห็นของจริงที่เข้าไปโยนกันมามั่งโผล่กันมามั่งนะมันแตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ทำทำ ต้อง ขึ้นไปแล้วก็ปีนป่ายไปนิดหน่อย ขึ้นไปประมาณหนึ่งเส้นปีนป่ายประมาณหนึ่งเส้นขึ้น ในถ้ำนะ แล้วไปไปไปแล้วก็จะมีน้ำตกแม่น้ำแม่น้ำอยู่ในถ้ำนะลำธารน้ำ
อืม จังจังหวัดไหนฮะแย้ม
อยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกเหมือนกัน
ถ้ำนี้ลึกลึกมากครับมีเอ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 ม้าเหล็ก
เขาเขาเขาห่วงไหมเอ่อกรมทรัพยากรธรณีหรือป่าไม้นี่เขาห่วงพื้นที่ไหม
เขาเขาเขา
ต้องขออนุญาตไหม
เราก็ขออนุญาตเขาก็ได้
ขออนุญาตเนอะเขาก็ไม่ได้เดิน
ถ้าเราจะเข้าไปเที่ยวเราก็ไปดูก็ได้
อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวนี้จะเป็นอย่างนั้น
เออเดี๋ยวนี้จะต้องไปขออนุญาต
ครับ
เราจะเข้าไปเที่ยวชมมันเป็นเที่ยวที่ถ้ำเปิดให้คนเที่ยวได้แต่พอที่มีเหล็กไหลคนจะเข้าไม่ถึง มันขึ้นยากและพระที่รักษาก็จะไม่บอกแหล่งเพราะว่าถ้ำนี้นะ มีฝรั่งที่ตรวจถ้ำสำรวจถ้ำทั่วโลกที่ประเทศจีนที่ทั่วโลก มาสำรวจถ้ำนี้ชื่อเอเอ ฉายาว่าม้าเหล็กเป็นฝรั่งชื่อไอ้ขาเหล็กม้าเหล็ก อ่า ที่สำรวจว่าประเทศในโลกนี้มีปลาที่ไม่มีลูกตาที่ประเทศจีนเจอครั้งแรกแล้วก็มาเจอในถ้ำนี้ในถ้ำที่มีน้ำเนี่ย ก็เป็นถ้ำที่สอง สำรวจอยู่สิบสี่วันบอกว่าถ้ำนี้ยาวลึกประมาณสิบสี่กิโล
เอาเหรอ
อ่าเขาว่างั้น ก็มีเคยพระไปหลง
เข้าไปไม่ได้
เออเข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้
ผมเคยไปเจอพระในนั้น สององค์ผมถามว่ามากี่วันเนี่ยผมจับเวลานาฬิกาผมมาได้สิบเอ็ดวันแล้วในถ้ำเนี่ยอยู่ในถ้ำเดินเรื่อยพอดีนาฬิกามันหยุดเดิน หมดทานหมดนั่น
หมดถ่านหมดแสงที่มันใช้แสง
หมดไฟ หมดแสงก็เลยต้องกลับ ต้องกลับมาเดินมาเจอกันในถ้ำแล้วคนถามว่าอยู่ไงมาไงผมก็พกมาม่ามาถึงเวลาเพลมันก็ฉันมาม่า
โอ้เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs> ฉันขนมเบียร์ ในถ้ำมันมีน้ำอยู่แล้วก็ทำในน้ำเนี่ย ไปสองโอสองรูปไปเจอ เจอตอนที่ท่านเดินเดินเดินกลับในถ้ำ ไปสำรวจถ้ำนี่น่าเที่ยวน่าชมน่าดู ก็มีซิกแซกออกไปถ้ำเล็กถ้ำน้อยถ้ำใหญ่แล้วก็มีถ้ำพญานุพญานาคถ้ำบาดาล ถ้ำสวรรค์ ไปจะมีหินงอกหินย้อยระยิบระยับไปหมด แต่ถ้ำที่มีเหล็กไหลนี่ จะลึกหน่อย
อืม
จะมีลำธารลำธารน้ำในถ้ำไหลผ่าน บนเพดานที่น้ำไหลผ่านก็ข้างๆริมๆฝาผนังจะมีเหล็กไหลใหญ่ๆก้อนใหญ่ๆเลย เป็นผนังฝาเลย ดำๆสีดำๆเนี่ยเป็นผนังเลย เป็น
ครับหลวงปู่หรือปู่ฤาษีสมพิษก็เล่าวิธีการนะฮะแล้วก็พิธีต่างๆแล้วก็พุทธคุณต่างๆของแร่เหล็กไหลเนี่ยนะฮะให้ฟังเป็นบางส่วนแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราจะมีตอนต่อไปเราจะเอามาให้ชมได้อีกนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นผนัง
โอเค โอเคให้เขาเล่าฟังวิธีการ ไม่ใช่มันร้อนนะนี่มันร้อน
ร้อนอันนี้ที่ลนทีแรกเอามาลองทีแรกลนโอ้ยอันนี้ไม่เอา
เนี่ย
พลังจะไม่เหมือนกันดูก้อนนี้เลย ก้อนเนี่ย
อ่าอ่า
เนี่ยก้อนเนี่ยแรงจะเยอะกว่านี้นะ
เนี่ย ร้อนมันก้อนร้อนมันไม่เท่ากันร้อนระยะใกล้เคียง แต่นี่ไม่ร้อนร้อนที่ลงมาแล้วเหรออันนี้ไม่ร้อนมันไม่เต็มมาลงไง
เนี่ยพลังไม่ไม่ไม่เท่ากัน
แรงกว่า เออน้ำหนักมันแรงกว่า
มีแรงไม่เท่ากัน
เฮ้ยร้อน มันใหญ่นี่ ร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
แรงพลังไม่เท่ากัน
ร้อน
อันนี้เย็น
โอ้ยนี่กลายเป็นร้อนแล้วไม่อยู่แล้ว
พลังโอเค
จะได้แล้ว
รู้สึกเป็น
ผมว่ามีส่วนนะ
มีส่วน
คนละถ้ำ
มีส่วน
เออคนละค่ามูลที่มันถึงไม่เท่า
ผม ผมผมเคยถามหลวงพ่อพินะแล้ว เอ้าเหรียญหลวงพ่อพกไปเนี่ยของเนี่ยไปบางที่คนบางคนเอาไปยิงออกก็มี
อืม
บางคนยิงออกไม่ถูกบางคนยิงออกไม่เข้า บางคนยิงแล้วไม่เป็นไร บอกโอ้ยของนี่มันขึ้นอยู่กับเทวดาเพราะตอนท่านเสกท่านอธิษฐานเสกฝากเทวดาแต่ละสถานที่ไว้ ของนี้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีเทวดาเป็นมหาอุด ก็ยิงไม่ออกเป็นสถานที่เทวดาเป็นที่แคล้วคลาดก็จะแคล้วคลาด สถานที่ คงกระพันก็จะคงกระพัน ท่านบอกว่าของของชิ้นเดียวของเสกพร้อมกันเนี่ยท่าน